หนึ่งสองสาม เวลาคุณบอกให้โพสท่าก็จะชูสองนิ้ว ไม่รู้ทำไม พี่เนนินไม่อ่านนะเอาขอโทษ ขอโทษนะนี่ เอื่อยคืองามแท้เอาขอบคุณตัวนี่ จิ้มแก้มสองข้าง ผมเป็นคนเหนือ สวัสดี คนเหนือต้องพูดว่าอะไร สวัสดี สวัสดีเจ้า หรือเปล่า คิดถึงเด้อ คิดถึงคือกันเด้อ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ฝันดีนะ เดี๋ยวเราก็จะไปแล้วเหมือนกันอีกแป๊บหนึ่ง